ขอไปดูที่นครศรีธรรมราชหน่อยก็แล้วกันคือล่าสุดเนี่ยคือปกติเอางี้ผู้หญิงส่วนใหญ่จะตกเป็นเหยื่อ
ค่ะ
แต่กรณีนี้ครับผู้ชมฮะกลายเป็นว่ามีเด็กผู้ชายฮะตกเป็นเหยื่อของน้องผู้หญิง
อ้อ
ที่นครศรีธรรมราชน้องเอแล้วกันนะฮะเรียกเป็นนามสมมุติเนี่ยนะฮะน้องเอเนี่ยเป็นเด็กผู้ชายอายุสิบสามปีประเด็นก็คือคุณแม่นะฮะพามาแจ้งความกับตำรวจเพราะกลัวว่าน้องเอเนี่ยนะฮะจะพูดกันตามตรงอาจจะไปติดโรคอะไรมาหรือไม่คุณผู้ชมฮะคอของเด็กชายเอเนี่ยนะฮะมีรอยเขียวช้ำ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เอาแหละถ้าพูดกันตามตรงเนี่ยนะฮะก็คือคุณผู้ชมคงรู้แหละมันเหมือนรอยโดนดูดมาเนี่ยนะฮะจนกระทั่งคอเป็นจ้ำจ้ำจ้ำแล้วแม่เนี่ยก็บอกเด็กชายเอเนี่ยแกเป็นเด็กดีมันเหมือนกับมีพวกเด็กผู้หญิงคอยเล็งเอาไว้แล้วก็ลวงน้องเอเนี่ยนะฮะให้ออกนอกบ้านหนำซ้ำคือคุณแม่กลัวนะฮะว่าทำไมผู้หญิงสมัยนี้คือวัยขนาดนี้เนี่ยนะฮะ จะเห็นว่ารอยที่คอของเด็กชายเอมีรอยจ้ำแล้วก็น้องไม่ได้ถอดเสื้อนะฮะแต่ประเด็นคือคุณแม่เนี่ยบอกว่าหน้าอกของเด็กผู้ชายเนี่ยมีรอยดูดอีกเหมือนกันเป็นจ้ำๆแล้วน้องเอเนี่ยตอนที่มาโรงพักเนี่ยสภาพอิดโรยมาเลยนี่ฮะโดยคุณแม่เนี่ยเล่าให้ฟังเนี่ยนะฮะบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะฝ้าย
คือเมื่อวานนี้ค่ะมีผู้หญิงเนี่ยมาหาลูกชายที่บ้านบอกขอนอนที่บ้านหน่อยได้ไหมแม่ก็บอกเฮ้ยไม่ได้เป็นผู้หญิงมานอนบ้านผู้ชายได้ยังไงซึ่งลูกชายแม่น้องเอเนี่ยอายุสิบสามผู้หญิงคนนี้อายุสิบหกแม่ก็บอกว่าเออว่ากล่าวตักเตือนไปมันไม่ดีสุดท้ายแล้วเนี่ย
นี่ฮะ
ผู้หญิงอายุสิบหกเรียกน้องวาแล้วกันนะคะวาก็เลยบอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวขอพาลูกชายแม่ออกไปข้างนอกหน่อยนะ
เออ คือเหมือนกับ
ซึ่งแม่ก็รู้สึกว่าเอ้าทำไมถึงต้องพากันออกไปข้างนอก
นี่แต่แม่ก็คิดว่าคงไม่มีอะไรเพราะลูกแม่เป็นผู้ชาย
ค่ะ
แต่เหตุการณ์ครั้งนี้เด็กผู้หญิงนะฮะบังคับเด็กผู้ชายเลยล่ะคุณผู้ชมฮะโดยวันนี้จากการสอบถามเด็กชายเอเด็กชายเอเนี่ยก็เสียใจมากนะฮะที่เกิดเรื่องแบบนี้เพราะน้องวาเนี่ยเด็กผู้หญิงซึ่งแก่กว่าสามปีคือสิบหกนะฮะตอนแรกแชทกันแล้วหลังจากนั้นน้องวาก็มาหาอ่ะพอน้องวาค้างไม่ได้น้องวาก็รับเด็กชายเอฮะไปที่บ้านเพื่อนของน้องวาแทน
ค่ะ ค่ะ
น้องวาวัยสิบหกเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยพอน้องเอมาถึงปั๊บพอรับน้องเอมาก็ชวนน้องเอเนี่ยนะฮะเข้าไปในห้องแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเด็กชายเอบอกว่าโดนน้องวาครับบังคับขืนใจจนกระทั่งเด็กชายเอต้องสำเร็จความใคร่เหตุการณ์นี้น้องเอเสียใจมากจนกระทั่งวันนี้ฮะแม่ก็เป็นกังวลนะฮะเพราะแม่บอกเลยเนี่ยนะฮะว่าเด็กชายเอเนี่ยแกเป็นคนดี ที่สำคัญก็คือแม่ของเด็กชายเอตอนแรกเนี่ยยังไม่รู้ด้วยนะฮะว่าเด็กชายเอโดนผู้หญิงล่อลวงไป
ค่ะ
จนกระทั่งความแตกเพราะอะไรอะฝ้าย
เพราะว่าไปเจอน้องที่นั่งรออยู่คือวาเนี่ยพาหายไปทั้งคืนเลยนะคะแล้วเมื่อคืนแม่นอนไม่ได้เลยนอนร้องไห้เพราะว่าลูกชายหายจนกระทั่งมีคนมาบอกว่านี่
โอ้
ไปเจอมอเตอร์ไซค์ของวาจอดอยู่ตรงนี้แม่ก็เลยตามไปเจอลูกและลูกก็ยืนยันว่าตัวเองถูกฝั่งของพี่ผู้หญิงรุ่นพี่กระทำชำเราแม่ก็ห่วงว่าโอ้จะเป็นโรคอะไรหรือเปล่าเพราะว่าลูกเนี่ยไม่ได้สมยอมค่ะวันนี้ก็เลยมาแจ้งความ
อืม นี่ และตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องให้เด็กชายเอไปเขาเรียกนะไปให้หมอตรวจก่อนนะฮะ
ใช่ค่ะ
ลองฟังเสียงทางด้านของคุณแม่หน่อยนะฮะที่กังวลเรื่องลูกชายครับ
มากต่อในการโอ้ว่ายายร่างยายไปบ้านด้วยนะไปโก้นอนดูไม่ใหญ่นอนใหญ่เออไม่คิดไม่ไม่คิดไม่ไม่คิดนะยายเด็กจริงๆมันไม่ดีที่แกว่านะแกไม่ได้อยู่เมืองไม่ได้เลยแกทำแต่งานแกว่านั่นนะซึ่งไม่ว่า ยายก็รู้มากๆว่าถ้าเด็กนี่มันนี่ไปด้วยกันลูกนุ่มได้ไปบ้านพี่น้องทุกคนมันแกไม่บอกคำเดียวเลย เราวันไม่รู้ว่าลูกไม่บ้านคนไม่ยังรู้จักบ้านด้วยนี่มาอยู่ในบ้านคนอื่นพี่น้องคนอื่นมันไม่มี
ค่ะ
ผู้หญิงสิบหกเท่านั้นเองนะฮะแล้วคุณผู้ชมรู้ไหมฮะว่าน้องวาเด็กผู้หญิงวัยสิบหกที่ต้องการชวนน้องเอไปหาเนี่ยนะฮะปรากฏว่าน้องวาไปเอามอเตอร์ไซค์ของคนอื่นมาด้วยเหรอฝ้าย
ใช่ค่ะ เห็นบอกไปยืมเพื่อนบ้านมา แล้วเพื่อนบ้านก็หายทั้งคืนใช่ไหมคะ
อ้าว
เพื่อนบ้านเขาก็เลยไปตาม แล้วก็มาขึ้นโรงพักเพื่อตามหารถด้วยแต่โชคดีคือมีพลเมืองดีไปเจอมอเตอร์ไซค์ถูกจอดเอาไว้แถวหมู่บ้าน
นี่ อ้าว นี่
ถามว่าขี่ต่อไปไม่ได้เพราะอะไร น้ำมันหมด ก็เลยจอดทิ้งไว้ตรงนั้น
แล้วนอกจากนี้น้องเอเนี่ยนะฮะวันนี้เขาคุยกับตำรวจนะฮะเด็กชายเอก็บอกว่าผมรู้จักกับน้องวามาประมาณหนึ่งเดือนน้องวาเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เป็นฝ่ายเข้ามาจีบผมผ่านทาง
ค่ะ
เฟซบุ๊ก ผมไม่คิดเลยนะครับว่าน้องวาเนี่ยจะกล้าหลอกผมไปกระทำไม่ดีไม่ร้ายหลังจากนี้เนี่ยนะฮะเอาเป็นว่าผมเองเนี่ยก็คงจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับน้องวาอีกแล้วนี่คือเด็กชายเอนะฮะกับความรู้สึกที่โดนผู้หญิงหลอกไปขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้เพื่อนบ้านของนางสาววาเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
ก็เล่าให้ฟังเหมือนกันเนี่ยใช่ไหมฝ้าย
ค่ะ คือเราพยายามจะไปบ้านวา แต่พอไปถึงเนี่ยบ้านปิดเงียบนะคะ ไม่มีใครอยู่ ก็เลยคุยกับเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านบอก อ๋อ ที่อยู่บ้านเนี่ยเหรอ เขาก็ ชอบกินเหล้า ชอบสูบบุหรี่เท่าที่เห็นเนี่ยนะคะ แล้วก็จะมีเพื่อนๆวัยรุ่นเนี่ยแวะเวียนมาเป็นประจำ เพราะทางด้านของเพื่อนบ้านบอกเขาอยู่กับยาย ยายก็วันๆหนึ่งทำงานหาเลี้ยงครอบครัวไปทำสวนกลับบ้านค่ำๆมืดๆ
อืม <coughs>
ส่วนวาเองก็ชอบไปเที่ยวกับเพื่อน เมื่อคืนนี้ไม่เห็นว่ากลับบ้านไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนก็ต้องยอมรับว่าเขาค่อนข้างจะเป็นเด็กที่มีปัญหา
อ้าว
เพราะว่าพ่อแม่เขาแยกทางก็จะค่อนข้างเกเรค่ะ
อืม
พ่อแม่เขาเหลือซึ่งเขายกเมียนั่นอยู่กับแม่เฒ่าก็
อยู่กับแม่เท่ามันเรียนเรียนหนังสือไหม
ตอนนี้เรียนก็สอนนอนนะวะ
ซึ่ง
เห็นบอกกันนะเรียนก็สอนนอนแต่ไม่รู้เรียนไหม
มัน มันเกเรได้มั้งมั้งแต่เราเรารู้กัน
ก็มีมั้ง
มันมีมั้งนะตามภาษาวัยรุ่นนะ
กับภาษาหน่อยมันเตือนกันแรกถึง ถ้าเตือนเตือนมันเร็วเลย
อืมอืม
มัน แม่ก็อยู่ไกลก็มึงโตก็อยู่มันก็ไม่ก็ไม่ไกล
ค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็อ่ะถ้ามีลูกชายเดี๋ยวนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเหมือนกันเนี่ยนะฮะใครจะนึกว่ามันจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นและดูดิฮะน้องโดนทำร้ายคอเป็นจ้ำเลยเนี่ยนะฮะ ถึงก่อนครบกว่าแค่กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนก็จะไม่พลาดข่าวสารและรายการดีๆจากอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ แล้วนะครับ